บุกเว้ย อย่างน้อยเราก็ได้บุกเว้ย โอ้ย เอาละครับโดนเขาโต้กลับแล้วงานนี้ แต่ดูเขาเทคนิคดีเออเทคนิคดี แหวอยู่กูแหวอยู่กูไปเป็น เว้ย เว้ย โอ้ย เจอเจอแมทอัพลุง โอ้โห นี่ โอ้เขาเขาเจาะไม่ได้เขาเล่นสูตรนี้เว้ย โดนแล้วลุงโดนแล้วโอ้ยเข้าทางเขาไหม ไป มาทางนี้ จ่ายไปครับ จ่ายไปอีก